สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ที่เคารพทุกๆท่าน อ่ะ ก็ เวลาเย็นแล้วครับ เที่ยวสุดท้าย อ่ะ ดูการพัฒนา ฝีมือ อ่าสอน ก็เริ่มเก่งขึ้นไปเรื่อยแล้วครับเออ ตักได้เต็มมุงกีแล้ว เที่ยวสุดท้าย ก็ฝึกครับฝึกวันละสองสามเที่ยว ค่อยเป็นเองครับ อืมเริ่ม เราไม่รถมันไม่เร็วแต่ว่าถ้าเราตักเต็มเต็มมุ้งกีหรือว่า ได้พูนๆนะครับ มันก็เร็วเองนะครับ แต่ถ้าเราตักได้นิด นิดนิดอย่างนี้นี่ จาก สิบหกสิบเจ็ดตักก็จะเป็นยี่สิบกว่าตักเลยนะครับ บรรยากาศยามเย็นครับก็เตรียม เป่ารถเป่ากอง เช็ครถ พรุ่งนี้เช้ามาก็จะได้เช็คแต่น้ำมันเครื่องกับน้ำก็ ทำงานได้เลยครับ เราก็จะเป่ากองอัจจรบีไว้แต่ตอนเย็นครับ ถ้าตักใกล้ๆนี่ถ้าคนไม่ได้ขับประจำขับบ่อยๆนี่ นี่แหละครับมันก็สาเหตุมัน จะทำให้ลึกด้วยเพราะว่าเราเลี้ยง control ไม่เป็น ถ้าเป็นคนใหม่ๆเนาะแต่ว่าคนเก่าก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วครับ จะใกล้จะไกลก็สามารถทำให้มันเสมอได้เหมือนกันเลย ถ้าเป็นคนเก่านะ ถ้าเป็นคนใหม่ๆ ถ้าตักใกล้ๆรถมากๆก็ มันจะพยายามเอาดินให้เข้าบุ้งกีก็จะกดลงกดพอกดลงแล้วมันก็กลายเป็นลึกครับ มองดูเหมือนมันง่าย แต่ที่จริงนะถ้าได้ลองขับดูจะบอกว่าโอ้ไม่ใช่ธรรมดานะ ลอกนานะครับ คนเป็นแล้วก็ว่าง่าย แต่ว่าคนหัดฝึกหัดใหม่นี่ ก็ยากอยู่พอสมควรนะครับ เราต้องเลี้ยง control สามอย่างพร้อมกัน ถ้าจะเอาระดับมันไม่เหมือนรถไถนะครับ รถไถยกใบมีดอันเดียวก็ สามารถทำให้มันเรียบได้ รถแมคโครไหนจะ ยกไหนจะอาร์ม ไหนจะพุ่งขี่มันต้องทำสัมพันธ์กันไปเลยนะครับสามอย่างนี้ อันไหนเข้าเร็วกว่าเราก็ต้อง เบรกไว้ ให้อันที่ช้าสุด มันวิ่งตามทัน เห็นไหมยุกยกเกินมันก็จะสูงขึ้นวึบ เออ เสมอปึ๊ดไปเลย นี่แหละครับ คนใหม่ก็ไม่ต้องรีบครับ ใจเย็นๆอย่างนี้แหละครับ ฝึก เดี๋ยวพอมันเข้ามืออะไรทุกอย่างแล้วค่อยเร็วขึ้นเร็วขึ้นครับ นิ่งๆ ถ้าเร็วเดี๋ยวไปชนกระบะรถเขา ถ้าเป็นรถใหม่ๆนี่ เขาให้ทำสีใหม่ เสียตังค์เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าไปชนรถเขาเขาว่าให้ทำสีให้ใหม่นี่ งานเข้าเลยนะ อืม บอกว่าพอพอยังจะวิ่งมาครับ เว้ายากกว่าหมู่ คันน้อยๆนี่ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ